สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อประมาณ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ไอกับพี่ขุนก็ไปเที่ยวสต็อกโฮล์มมาค่ะ ความตั้งใจของเราก็คือวางแผนไว้ว่าเราจะไปดูเฉินหยุนโชว์นะคะ ในคืนวันเสาร์ ทีนี้ในภาพนี้นะคะ ในซีนแรกที่ไอถ่ายมาให้ดูก็คือเราขับรถนะคะเข้าไปในอุโมงค์เพื่อที่จะเข้าไปในเมืองสต็อกโฮล์มค่ะทุกคน คืนแรกที่เราไปถึงเนี่ยคือดึกมากนะคะ ประมาณสามทุ่มกว่า เรานอนอยู่โรงแรมโรงแรมหนึ่งที่อยู่นอกเมืองสต็อกโฮล์มค่ะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ในภาพในเว็บไซต์กับตัวจริงคือต่างกันมาก คืนนั้นนะคะไอแทบจะไม่ได้นอนนะคะ ถือว่าหลับๆตื่นๆนะคะ ตื่นมาคือแบบไอเหนื่อยมากทุกคน โรงแรมนั้นอ่ะไม่สะอาด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงดังมากนะคะ คนเปิดเข้าเปิดออกเดินขึ้นเดินลง แล้วก็มีเด็กร้องไห้ตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในเมืองแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงจุดที่เราต้องการที่จะไปค่ะ ก็คือพี่ขุนน่ะเขาจะเอาโบรชัวร์การแสดงนะคะ ไปวางไว้ที่หน้าโรงละครนะคะทุกคน ก็เขาได้รับแบบว่ามอบหมายมาจากทีมงานนะคะ แล้วตอนนี้ก็เข้าอุโมงค์ที่สองแล้วค่ะ คืออุโมงค์ที่สองนี่ก็ยาวเหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ไอลองถ่ายคลิปดูก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที หนึ่ง หนึ่งนาทีครึ่งอะค่ะ
ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรตรงนี้นะคะใช้เวลาถ่ายทางที่ตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะก็ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบนาที
Centrala.
ว้าว อันนี้เราก็ออกมาถึงตรงสต็อกโฮล์มเซ็นเตอร์แล้วนะคะทุกคน ถ่ายแนวตั้งมันก็เห็นเมืองไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เนาะ มาทีไรก็ถ่ายทุกทีนะตรงเนี้ย เสียดายแดดไม่มีค่ะวันนี้ แดดไม่มีก็ยังดีกว่าฝนตกเนาะ เพราะวันนี้จะไปดูดอกไม้ อู้อันนี้สวย เราเอาแคตตาล็อกนะทุกคน แคตตาล็อกของของเฉินหยุนโชว์ที่เราจะมาดูคืนนี้นะคะ เอามาไว้ที่หน้า Circus Circus นี่ค่ะ เราจะมาดูโชว์ตัวนี้ค่ะทุกคน คืนนี้นะคะหนึ่งทุ่ม ตรงนี้ค่ะ เขาปิดถนนนะ อูต้องขออนุญาตคนที่เป็น ฮัลโหลชูวา สวัสดีตอนเช้าจากสต็อกโฮล์มค่ะทุกคน กว่าจะเข้ามาถึงจุดนี้ได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเขาปิดถนน ต้องขออนุญาตคนที่เป็น Security เข้ามาค่ะ ไม่รู้ว่าเขาปิดถนนทำไมนะคะ ถนนที่จะเข้ามา พี่ขุนก็เลยบอกว่าฉันต้องเอาโบรชัวร์มาไว้ที่ ตรงนี้ ไอจะบอกว่าไอไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนะคะ ที่โรงแรมนั้นน่ะที่เราไปพักเมื่อคืนคือเด็กเยอะมาก แล้วเด็กก็วิ่งตีหนึ่งอ่ะ เด็กน้อยยังไม่นอนอ่ะทุกคน แล้วก็มีเด็กแบบร้องไห้ โอ้ย ตืดตืดตืดตอนเย็นเราจะมาตรงนี้จ้ะทุกคน พี่ขุนกำลังสำรวจอยู่ว่าตอนเย็นน่ะ จะขับรถมาตรงนี้ได้ไหม คิดว่าเขาน่าจะปิดถนนนะคะ ก็ต้องหาจอดหรือไม่งั้นก็ต้องเอารถจอดไว้ที่โรงแรมแล้วก็อาจจะมารถโดยสารกันนะ โอเค บรรยากาศวันเสาร์เช้านี้เงียบเงียบ อันนี้มันดอกอะไรอ่ะทุกคน มันดอกเชอร์รี่หรือมันดอกแอปเปิลทำไมมันสวยจัง สีขาว คนดู ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่เอ่อ square ที่มันมีดอก cherry blossom สีชมพูนะคะ ที่เป็น backdrop ของเอ่อสต็อกโฮล์ม <laughs> ยองฟี่มาเมมาเที่ยวสต็อกโฮล์มทั้งทีก็ไม่มีความสวยงามใดๆทุกคน นอกจากจะนอนไม่หลับแล้วนะคะ แทบจะไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้ก็ปวดหัวนะคะ แล้วก็เดินชมสวนในท่ามกลางฝนตกค่ะ พี่ขุนเป็นไงบ้าง
Hej!
เป็นยังไงสบายดีไหม
สวัสดีครับ
พี่ขุนนอนหลับสบายนะคะ กรนคลอกๆเลยนะคะ โอเค ทุกคนตเอ่อตรงนี้สวยมากเลยนะ แต่ว่าไออยากได้รูปกับต้นไม้พวกนี้ พี่ขุน Kan du ta kort på mig då ในที่สุดนะคะ ทุกคนเราก็มาถึงลานดอกไม้นะคะ สถานที่นี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ขุน Vad heter den platsen?
Kungsträdgården.
Kungsträdgården.
Ja.
สวนดอกไม้ของพระราชา ถ้าแปลเป็นภาษาไทย ทุกคนเข้าไปดูใกล้ๆปะคือฝนมันตกอ่ะ จะบอกว่าฝนมันตก โอเค คนสวยมาก <laughs> นี่ถ้ามาช้าอาทิตย์หน้านี่คือร่วงหมดเลยนะ เพราะตอนนี้ฝนมันฝนมันชะใช่ไหม มันก็จะปลิวลงมาอย่างนี้ค่ะ ดื้อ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 อุ้ยแต่ละคนเขาก็แต่งชุดมาถ่ายรูป <laughs> แล้วเราล่ะ <laughs> ทุกคน ทั้งฝนทั้งลม โอ้ยโอ้ย พี่ขุน มันหนาวเนาะ
Det ser ut som snö.
ข้าม ใช่
Men det är blommor.
ลมพัดมาแล้วดอกไม้ก็ร่วงลงมาเหมือนหิมะเลยทุกคน แต่เราอ่ะจะบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในโฟดในเราไม่ได้อยู่ในในโหมดของการที่แบบถ่ายออกมาแล้วมันจะสวย คือตอนนี้เราจอดรถไว้ตรงที่ที่นึงแล้วก็เดินกันมานะคะ ฝนตกค่ะ เปียกมาลอกมาแรก ทุกคนดูสภาพมาลอกมาแรกมาก <laughs> ฝนตกแล้วก็หนาวลมแรงนะคะ ไม่ไม่เหลือความสวยแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปหลบความหนาวนะคะ อยู่ในเอ่อข้างในนู้นค่ะ เป็นห้างสรรพสินค้า <laughs> ไปแล้วไม่ไหวแล้ว Hi
Vi vill haft sol idag.
ทุกคนถ้ามีแบบกล้องดีๆ เนาะ
Var är solen?
มันก็คงแล้วอากาศดีๆ
Var är värmen?
มันก็คงจะแบบมีความสุขกับโมเมนต์นี้มากเลย รู้สึกฝั่งนี้มันจะสวยกว่าฝั่งนู้นนะทุกคน หรือว่ามันคนละพันธุ์ก็ไม่รู้นะ เนาะ ทุกคนดูสิมันสวยมากเลย
ไอพยายามจองร้านอาหารไทยนะคะ ซึ่งมันจะมีเวลาจองได้ก็คือประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็จะจวนตัวเกินไปกับการที่เราจะไปเช็คอินในโรงแรมที่สอง ดังนั้นเราสองคนก็เลยตัดสินใจว่าเราจะขับรถไปที่โรงแรมนะคะ แล้วก็เช็คอินก่อนเวลานะคะ ถ้าเป็นไปได้ เสร็จแล้วก็จะทานอาหารที่โรงแรมก่อนที่เราจะไปดูโชว์ค่ะ พี่ขุนจองโรงแรมนี้แบบเร่งด่วนช่วงเช้าของวันเสาร์เลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะให้เช็คอินบ่ายสาม แต่ว่าโชคดีที่ห้องอ่ะเขาทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยได้เช็คอินประมาณบ่ายสองโมงค่ะ
ก่อนที่ไอจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็ได้ทำการวางของไว้ที่พื้นกระจัดกระจายแล้วพี่ขุนนั้นก็เข้าไปในห้องน้ำเรียบร้อยนะคะ คือไอไม่ทันเลยอะแต่ว่าดูแล้วคือห้องเรียบร้อยสะอาดมากทุกคน กลิ่นก็ดีนะคะ นี่แหละเป็นห้องที่ไอจะสามารถนอนหลับได้คืนนี้นะคะ
แล้วก็เตียงที่เรานอนนะคะ พวกเราจะนอนแยกเตียงกันแบบนี้นะคะ เวลาเดินทางจะต้องแยกกับทุกคน เพราะว่านอนไม่หลับไม่งั้นนะนะ พี่ขุนนะเป็นคนที่พลิกตัวค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็จะนอนแบบนอนคว่ำนะคะ บางทีเขาเหนื่อยเขาก็จะพลิกตัวอย่างเงี้ย แล้วไอ้ก็จะนอนไม่หลับเลยนะคะ ช่วงปีแรกที่แต่งงานกันนะคือไม่รู้กันและกันนะคะ เวลาไปนอนโรงแรมที่ไหนนะ เดินทางจองเตียงที่แบบว่านอนด้วยกันนะนอนไม่ได้เลยทุกคน ตอนหลังมาเข้าปีที่สองมา เวลาไปจองโรงแรมก็ต้องแยกกันนอนแบบนี้ค่ะ
พี่ขุนมาถึงเข้าห้องน้ำก่อนเลย ตอนนี้จะบ่าย น่าจะบ่ายสองแล้วนะคะ จริงๆเขาให้เช็คอินบ่ายสาม ฮัลโหล เดี๋ยวจะมารีวิวห้องน้ำ ซึ่งเราได้เข้าไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ เข้าไปชิงช่องนะคะทุกคน โถส้วมก็คือบอกได้เลยว่าสะอาดมากนะคะ ไม่มีฝุ่นเนี่ย แล้วก็ที่มันน่ารักก็คือ เนี่ยทุกคนดูมีรูปหัวใจอยู่ตรงทิชชู่ด้วย นะคะ ผ้าเช็ดตัวสีขาวสะอาด มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าเช็ดหัวอะไรก็ว่าไปพี่ขุนใช้ไปแล้วนะคะ แล้วก็อ่างอาบน้ำนะคะ ก็จะมีพรมเช็ดเท้าให้ผ้าเช็ดเท้านะคะ ในนี้ก็จะมี เอ่อ conditioner แชมพูแล้วก็ shower gel นะคะ ของวาน่าค่ะ น่าจะเป็น subcontract กันทำงานร่วมกันกับโรงแรมนะคะ โรงแรมนี้ชื่อว่าเอ่อ Elite Hotels of Sweden นะคะ เขาก็จะมีหลายสาขาอยู่นะคะ ทุกคน นี่เลย เย้อายุนี่ทุกคนเหนื่อยมากเลยนะคะ ผ้าเช็ดมือแล้วก็มีแก้วน้ำสองใบแล้วในนี้เขาก็จะมีไดร์เป่าผม พี่ขุนก็ใช้ตู้ก่อนเลยนะคะ ในตู้มีอะไร มีที่รองรีดนะคะ มีเตารีดอยู่ข้างบนนู้นนะคะ มีเสื้อคลุมสองสองสองตัวนะคะ แล้วมีอะไรอีกในนี้ เดี๋ยวนะไอเปิดดูว้ายในนี้มีขนมด้วยทุกคน ดู มี chips ด้วย มี candy นะคะ มีถั่ว แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นไวน์หรือเปล่าเนี่ย ทุกคน ไอไม่แน่ใจว่าสิบสาม สิบสามเปอร์เซ็นต์อะสิบสามดีกรีน่าจะเป็นไวน์ไม่รู้ไวน์ขาวหรือไวน์แดงแหละนะคะ แก้วแก้วไวน์ไม่แน่ใจว่าไวน์เนี่ย ถ้าถ้าดื่มเนี่ยเขาจะคิดตังค์หรือเปล่า <laughs> แต่ไม่ดื่มนะคะ ในนี้ก็จะมีเอ่อเป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็น cotton bud หรือเป็นอะไรสักอย่างทิชชู่ก็มีนะคะ อืม โอเค ข้างบนนู้นก็จะเป็นตู้เซฟนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปทานข้าวกันอืมทุกคนในที่สุดเราก็จะได้กินข้าวเที่ยงตอนบ่ายสอง พี่ขุนหิวไหม Är du hungrig?
Ja, faktiskt.
<laughs> โอเค มีเปียโนด้วยเล่นได้หรือเปล่า Vill du spela pianot? เครื่องใหญ่มาก
เราสองคนหิวมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะตอนนี้ก็คือประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ก็เลยสั่งแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นโตๆมาเลยคนละชิ้นนะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะทานกันอิ่มหนำสำราญค่ะ
Smak måltid.
Tackar.
บรรยากาศช่วงเย็นไอไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนื่องจากว่าหลังจากทานข้าวเสร็จนะคะไอปวดศีรษะแล้วก็ง่วงนอนมากพี่ขุนก็เลยให้ไออ่ะกลับเข้าไปนอนพักนะคะ ส่วนพี่ขุนนั้นเขาก็จะเดินถ่ายภาพ ตอนเย็นเราขับรถไปรับเพื่อนของพี่ขุนนะคะ แล้วก็ไปดูโชว์ด้วยกันค่ะ ซึ่งไอไม่มีภาพมาฝากทุกคนเพราะว่าคนเยอะไอก็อยากให้เพื่อนของพี่ขุนก็เป็น private ด้วยนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ทานข้าวที่โรงแรมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับมาที่โกเทนเบิร์กค่ะทุกคน
Så är det olika, ja, vad är det, linfrön och
Nytt nyttigt frukost.
Ja, lite sådana frön och grejer.
อือฮึแต่ข้างบนนะขวดไวน์เยอะเลย <laughs> จริงๆอ่ะเราสามารถที่จะนั่งเรือข้ามฟากจากในเมืองนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นเซน center นะทุกคน ฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะจะเป็น center นะคะ
Det här går färjan, ja.
ใช่ เพราะมันมันก็จะมีเรือเนี่ยขึ้นฝั่งมา แล้วโรงแรมมันก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะโรงแรม ทุกคน โรงแรมคือ ใหญ่มากเลยนะ เพิ่งจะดูชัดๆ เพราะเมื่อวานเรามาถึงมันก็ค่ำแล้วไง แล้วโรงแรมคือดีมาก เงียบมาก แล้วก็เอ่ออาหารเช้าคือดีมาก ให้สิบเต็มสิบ แต่แบบไม่ได้ถ่ายคลิปนะทุกคน เพราะว่าแขกเยอะมากนะคะ นี่ท่าเรือ อ้าว นั่นก็เรือตำรวจ Vad heter den område?
Nacka, det tar i igen.
Nacka โอ้ รู้สึกว่าจะมี อ๋อ foodvård
Nej, det heter Hammarby Sjöstad. Hammarby Sjöstad heter det.
อ๋อ Hammarby Sjöstad
Det är jättefint här vid vattnet.
อืม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในสต็อกโฮล์มนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ตรง center ก็คืออยู่ห่างออกมาประมาณ ยี่สิบ นาที น่าอยู่มากทุกคน มันมันเป็นอะไรที่แบบดูชิลๆได้ แต่ในเมืองสต็อกโฮล์มในใจกลางเมืองโอ้วุ่นวายมากเลยทุกคน <laughs> ทั้งการก่อสร้างทั้งการจราจรทั้งผู้คนธรรมดาเนาะเมืองหลวง นี่เดี๋ยวไอ้ถ่ายเมืองเขาให้ดู ฝนก็ตกเนาะ ช่วงนี้ดอกมักโนเลียกำลังบาน
Jaha, ska vi in i tunnel igen?
อ๋อ เข้าอุโมงค์ครับ เข้าอุโมงค์อืมเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ กลับโกเทนเบิร์ก สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน เรากำลังขับรถกลับที่โกเทนเบิร์กนะคะ ตอนนี้ออกจากโรงแรมนะคะ ก็ไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองอีกนะคะ ก็เสียดายนะ ที่ไอไม่ได้เข้าไปดูดอกไม้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานที่ไปเดินผ่านตรงดอกไม้น่ะ คือฝนตก ตกแล้วก็เปียกปอนไปหมดเลยทุกคน แล้วอากาศก็หนาวนะคะ หัวเปียกหัวแฟบไปหมดเลย แต่พี่ขุนก็ เอ่อ พี่ขุนมีงานตอนเย็นด้วยนะคะ ก็คือต้องกลับถึงบ้าน ให้ถึงบ้านก่อนทุ่มหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็เผื่อเวลาแบบหยุดพักรถด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อเหนื่อยเผื่ออะไรก็พักผ่อนด้วยนะ กลางทางก็เลยออกแต่เช้านิดนึง ตอนนี้ เอ่อ สิบโมงครึ่งนะคะ ถือว่า เอ่อ ออกจาก ออกจากโรงแรมมาแล้วนะคะ สิบโมงครึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหนแหละ พี่ขุนตั้งเป้าหมายไว้ที่เมืองเมืองหนึ่งที่เป็นทางผ่านที่จะกลับไปโกเทนเบิร์กนะคะ ว่าเราจะแวะทานข้าวตรงนั้นนะคะทุกคน โอเค มาสต็อกโฮล์มนี่ก็จะเข้าอุโมงค์ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วแต่ละอุโมงค์นี่ก็ ก็ก็ยาวนะคะ ทุกคนระยะทางก็น่าจะประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆนะคะ อุโมงค์ในสวีเดนนี้ สวยนะทุกคน <laughs> สวยแล้วก็ดูสะอาดอะเออ ดูสะอาด ให้ทุกคนดูนะ นี่คือทัศนวิสัยในการขับรถกลับบ้านนะคะทุกคน มันเป็นแบบ foggy นะคะ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนมันจะตกเนาะ ตอนนี้ก็ยังมีละอองฝนอยู่นะคะ ต้องขับแบบระมัดระวังมากเลยนะ มองไม่เห็นเลยอะ่ะ อืม ทุกคนดูเนี่ยข้างนอก ริมหน้าต่างก็เป็นแบบนี้นะคะ มองออกไปก็คือเป็นละอองน้ำเต็มไปหมดเลยละอองน้ำเต็มไปหมดเลย โชเฟอร์ก็จะง่วงนิดหน่อย How are you now?
I'm good.
You good?
I'm good. Little bit tired, maybe.
Yes. Okay. อันไหนคือน้ำ อันไหนคือท้องฟ้า งงและเชื่อมเชื่อมกันไป
Ja.
นี่ตรงนี้ถึงจะเห็นชัด เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะทุกคน ใหญ่อันดับสองของประเทศสวีเดน มันยาวมาก ไม่รู้นับจากตรงไหนแล้วเนี่ย ไปถึงไหน <laughs> เสียดายไม่มีแดด มันก็เลยไม่เห็นว่าตรงไหนมันเป็นท้องฟ้าตรงไหนเป็นน้ำ สวยเนาะ มองจากตาเปล่าของเราเนี่ย มันสวยค่ะ แต่ถ่ายออกไปผ่านเลนส์เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะ